โรงเรียนบ้านแม่กอนใน ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านแม่กอนใน ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 150 คน บริหารงานโดยนางสาวปรัชนีใจกุลนะ ผู้อำนวยการโรงเรียน และว่าที่ร้อยตรีหญิงพัทยาแสงคำมา รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยโรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นดังนี้ 1. การมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่กอนใน ปฏิบัติตนตามกฎ ระเบียบ กฎ กติกา กฎหมายของครอบครัว ชุมชน และชาติบ้านเมือง แสดงออกผ่านการเข้าร่วมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ หรือเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมที่มีความเกี่ยวข้องต่อชาติบ้านเมือง เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญของชาติ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา การทำบุญทอดผ้าป่า ทอดกฐิน ถวายเทียนจำนำพรรษา กิจกรรมเลือกตั้งประธานสภานักเรียน กิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเรียน การเป็นแบบอย่างที่ดี มีน้ำใจ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักแบ่งปัน และรู้จักเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม 2. การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความเข้าใจในการปฏิบัติตน เป็นพื้นฐานการทำความดี ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม โรงเรียนบ้านแม่กอนใน ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจในการเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถตัดสินใจในการกระทำที่ถูกต้องและเหมาะสมได้ เช่น การเก็บเศษใบไม้ การเข้าร่วมกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การทำความสะอาดห้องเรียน กิจกรรมงานกีฬาสี การจัดหนังสือในห้องเรียน อบรมต่อต้านยาเสพติดกับครูแด เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สำรวจลูกน้ำยุงลาย ปลูกป่าร่วมกับชุมชน ทำความสะอาดห้องพยาบาล ร่วมงานยกฉัตรพระธาตุแสงกา กิจกรรมแห่เทียนพรรษา และทำบุญตักบาตร ตั้งใจทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย ทำกิจกรรมกลุ่ม นำเสนองานหน้าชั้นเรียน เป็นต้น 3. การมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนบ้านแม่กอนใน ได้มุ่งเน้นสร้างความตระหนักให้นักเรียนและเยาวชน รักงาน สู้งาน ทำงานให้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย โดยทางโรงเรียนได้ส่งเสริมกลุ่มทักษะอาชีพต่างๆ ที่นักเรียนมีความสนใจอยากเรียนรู้ ตามความถนัดของนักเรียน นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียน ทั้งหมด 7 ทักษะอาชีพดังต่อไปนี้ 1. ทักษะอาชีพเชฟน้อย เพื่อฝึกทักษะการทำอาหาร และการค้าขายให้กับนักเรียน 2. ทักษะอาชีพช่างตัดผม เพื่อฝึกเทคนิควิธีการตัดผมให้กับนักเรียน 3. ทักษะอาชีพเย็บปักถักร้อย เพื่อฝึกให้นักเรียนมีสมาธิ ความอดทน ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ 4. ทักษะอาชีพงานปูน เพื่อฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง และนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ 5. ทักษะอาชีพกระถางปูนจากเศษผ้า เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปต่อยอดในการสร้างสรรค์ผลงาน ทำเป็นของที่ระลึกได้ 6. ทักษะอาชีพผ้ามัดย้อม เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการปฏิบัติจริงนำไปสร้างอาชีพได้ 7. ทักษะอาชีพเกษตรพอเพียง นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรแบบพอเพียง สามารถทำอาชีพเกษตรอย่างมีความสุข หรือสามารถนำไปสร้างรายได้ในอนาคตได้ และ 4. การเป็นพลเมืองที่ดี หน้าที่พลเมือง นักเรียนเคารพและปฏิบัติตามกฎกติกา เมื่อเจอครูหรือผู้ใหญ่แสดงความเคารพด้วยการไหว้ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เชื่อฟังพ่อ แม่ และครู ปฏิบัติตามกฎกติกาของห้องเรียน กฎระเบียบของโรงเรียน และกฎระเบียบของสังคม ตรงต่อเวลา เข้าร่วมกิจกรรมหรือประเพณีต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เช่น การจัดกิจกรรมพิธีไหว้ครู กิจกรรมหน้าเสาธง ครูพบปะกับนักเรียน เข้าแถวต่อคิวรับนม การเก็บอุปกรณ์แปรงฟัน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมลูกเสือ